มาจ้าพี่น้องจ๋ามากินข้าวปุ้นน้ำยาป่าด้วยกันนะคะ น้ำยาป่าตีนไก่ มาจ้ะแล้วก็โรยพริกหน่อยนะคะเพราะว่า
นี่ละของแซ่บ
อันนี้ใช่
ทีเด็ดพี่น้อง สูตรแซ่บมาพี่น้องมาแซ่บๆด้วยกันครับผม
แคบหมูไหม
เอาเลยมาเลยมาเลยหิวแล้ว อืม อืม แซ่บพี่น้องแซ่บ
เห็นปะ
เห็นครับเห็นแคบหมู
โอ้
พอ
เฮีย
ผักกาดดองเยอะแหละเห็ดพี่น้อง นี่ อือหือ
มาจ้ะ แซ่บๆนี่ค่ะ อืม
อืมฮ้อน อืม
หอมหวาน
อืม อืม คือบ่กินหมองหมองมันเผ็ดบ่ติ
กินกลางหลังด้วยกันแล้วอะ นี่ขอจะอนุญาตใช้ส้อมนะคะ
อืม แบบ เราไปที่เล่าเข้ากัน พี่น้อง
จับให้
อืม มันอ่อนแซ่บ
หืม ผักดองไหมอะ
อืม
กรอบห้าง
อืม
เข้ากันค่ะกับอันน้ำยาขนมจีน ผักกาดดอง หมุน
ขาไก่ใหญ่ๆพี่น้อง
อืม
อืม
ผัก เข้ากันแห้งจ้ะกับผักชีลาวนี่
อืม
มีเลือดมีลูกชิ้นนะคะ อืม
อืม
เลือดนุ่มมาก
ค่อนข้างสะดวก
อืม
อืมตอนห้อง
ครับเอา ทุกคนที่ตรงเนี่ย
นี่ช่วงนี้จังหน่อย เป็นเพชรลายบดีดอก โอ้แดงคือเก่าอยู่
มา เดี๋ยวห้องหา มันจังชัว
พอพอ พออืม
ว่าหรอปะ อืม
ไม่เอา โอ้โห มันหอนอยู่เลยเนี่ย
คนสลัดเนาะ ใส่สอม
ก็คือว่าคือพ่อเนาะใส่ไฟไปเอาสอมมาอย่างดี
<laughs> คน
ข่อยก็บอกคือพ่อว่ามันห่อนข่อยเพิ่นนี่คือใส่สอมมานี่เนาะ
คนสลัดเขาใส่สอมเนาะเขาหัวมันหอน มื้อนั้นกินข้าวปุ้นเศร้าน้ำข้าวปุ้นเศร้าอันดาดมือ
โอ้ อืม
อืม
แซ่บอยู่เลย เขาไปชื่อหมอนสลัด
อ่อนๆจ้ะ ผักชีลาว
อืม
แคบหมูอร่อย เคี้ยวแล้วไม่ติดแบบ ไม่เจ็บเพดาน
อืม พอดีคำ
บางอันอ่ะแข็ง แข็งจนเจ็บเหงือก
อันนี้พอดี
น้องจ๋าแต่ก่อนมามากินเนี่ย มามากินมันไหนเพราะว่า กินแล้วมันเจ็บเหงือก เจ็บเพดานไหมจ้ะพี่น้อง แต่พออันได้กินของอันอันนี้ละ
บิ๊กบิ๊ก
ก็อืม ปาดขาไก่ วันนี้ไม่ได้รอกระดูก อืม
อืม
ตีนไก่ต้มเองตุ๋นเองอร่อยมาก
อืม ต้มใส่เกลือ
อืม ลูกชิ้นปลา
อืม เพื่อนเอานกเข้ามา อืม
อืม
แม่บอก
อืม
ฉีดหมดว่ะ
คุณแม่
ครับ อืม วันสองวัน
เนาะ หอม
อืม อืม ผมก็อยากหวาน
เบียร์อยาก
อืม ครับ
ปลาเหนียวแบบ
อืม
อืม เนาะเดี๋ยวขอไป ซับของก่อน